ให้ระลึกถึงทุกข์ของตัวเองในวัฏฏะอันยาวนานในอดีตกาลเนี่ยนะ ระลึกถึงพระพุทธพจน์ต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า น้ำนมที่เธอดื่มกินในอดีตอันยาวไกลเนี่ยมากกว่าน้ำมหาสมุทรดื่มนมมากกว่าน้ำมหาสมุทรเนี่ยนะ แล้วก็ น้ำตาเนี่ยนะที่เสียเสียใจเนี่ยนะเสียใจเพราะแม่ตายอย่างเดียวนะน้ำตามากกว่าน้ำมหาสมุทร เสียใจเพราะพ่อตายอย่างเดียวเนี่ยนะเฉพาะพ่อนะ น้ำตาก็มากกว่าน้ำมหาสมุทร ทีนี้บอกว่าเลือดที่เราเสียไป เฉพาะเป็นนักโทษประหารเนี่ยนะ เป็นนักโทษประหารที่ถูกเขาตัดหัวเนี่ยเลือดที่ไหลออกไปเนี่ยมากกว่าน้ำทะเลมหาสมุทรอีก โอ้เราเสียเลือดไปไม่ใช่น้อยเลยนะเพราะเพราะถูกประหาร ถ้ายิ่งเกิดในบางยุคบางสมัยเนี่ยนะสมัยสงครามที่ใช้ดาบใช้มีดเนี่ยนะ มันก็ฟาดฟันกันนะถามว่าสูญเสียเลือดไปขนาดไหน แล้ว เขาบอกว่ากับหนึ่งเนี่ยกระดูกเราเนี่ยมากกว่าเขาเวปุระบรรพตเนี่ยนะเขาเวปุระบรรพตก็ข้างๆเขาฮิจกูฏเนี่ยนะ เขาล้อมรอบกรุงราชคฤห์ก็ดูเทือกเขาดอยสุเทพเอาแล้วกัน ว่า ชั่วกับหนึ่งเนี่ยนะกระดูกเรากองโตกว่านั้น เฉพาะกับหนึ่งกับหนึ่งแล้วกับมันหาที่สุดไม่ได้ ไอ้ที่สุดไม่ได้หรือนับกับไม่ไหวนี่เรียกอันหนึ่งอสงไขยและอสงไขยก็หาที่สุดไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาตั้งแต่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกที่ผ่านมาในอดีตนี้ มาก มากจนว่าเห็นปฏิฆานิมิตแล้วโกรธเลย มากจนว่าเห็นสุภานิมิตแล้วชอบเลยเป็นต้นเนี่ยนะวัฏฏะมันยาวนานมาขนาดนั้น นี่ย้อนมาอีกนะว่าทุกในอดีตนี่หาประมาณไม่ได้ที่เราเคยเคยรับมาแล้วนั้นการระลึกถึงทุกข์ที่ผ่านมาถ้าไม่เพียรนี้ไม่ออกจากทุกข์เหล่านี้นะ แล้วก็ทุกข์เป็นมูลที่จะมีต่อไปในอนาคตอนาคตเนี่ยสำหรับเราทั้งหลายผู้ยังไม่เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะ เราควรจะมีทุกข์อะไรบ้าง ว่าง่ายๆนะ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราฟังว่าคนทุกข์คนยากทั้งหลายเนี่ยคือสิ่งที่เราจะไปเป็นข้างหน้า ถ้าเราไม่เป็นพระโสดาบันนะ คือสิ่งที่เราจะไปเป็น ถามว่าทำไมจึงบอกพูดอย่างนี้อย่าว่าเราเราเลยนะ พระโพธิสัตว์เนี่ยนะเอาเฉพาะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ขนาดได้รับพุทธพยากรณ์บำเพ็ญบารมีพบพระพุทธเจ้ามาเป็นยี่สิบพระองค์แล้วยังมาเกิดเป็นเดรัจฉานนะ เกิดเป็นคนจันทานเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นหรอกเหมือนกันเนี่ยแล้วของเราทั้งหลายเอาอะไรเป็นเครื่องรับรองเรามีใครพยากรณ์เราบ้างหรือยังเนี่ยนะ ถ้ายังล่ะ โอ้ถ้ายังแล้วเอาอะไรรับรองว่าฉันพ้นทุกข์แล้วเนี่ยนะ การคิดแบบนี้เนี่ยนะคือให้เรารู้จักกรุณาตัวเอง และจะได้รีบเจริญกุศล มีอยู่สูตรหนึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าเจริญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เราก็ไม่สอนหรอก แต่เพราะทำได้จึงสอน แล้วก็กุศลถ้าให้ผลเป็นทุกข์ เราก็ไม่สอนอีกนั่นแหละถ้าเจริญแล้วมันให้ผลเป็นทุกข์นะเราก็ไม่สอน แต่เพราะกุศลเจริญแล้วให้ผลเป็นสุขเราจึงสอน แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำได้เป็นสิ่งที่เจริญได้เราจึงสอนนะมีนะพระองค์บอกอย่างนั้นเลยนะ อกุศลเหมือนกันถ้ามันดี ไม่รู้จะให้ละไปทำอะไร ถ้ามันดีนะหรือถ้า มันละไม่ได้ก็จะไม่สอนอีกนั่นแหละเนื่องจากว่ามันไม่ดีด้วย มันสามารถละด้วยแล้วก็ถ้าเกิดแล้วเป็นไปเพื่อความเสียหายด้วยพระองค์จึงสอนให้ละ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็เหมือนกับพ่อแม่ที่หวังดีที่ห้ามลูกทั้งหลายอย่าไปเสพนะยาบ้ายาบ้าเนี่ยนะมันไม่ดีมันไม่ดี ก็คอยห่วงคอยห้ามปรามนะแต่ตอนเสพยาบ้าถามว่าเขาสนุกไหม คนที่เสพจริงๆเนี่ย เขาก็มีอาสาทะอยู่ในนั้นนะ ถ้าไม่มีอาสาทะไม่มีใครติดหรอก แต่ว่าเนื่องจากมีโทษนั่นแหละเขาจึงห้ามเขาจึงปรามพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันเนี่ยนะพระองค์ก็ห้ามพระองค์ก็ปรามเพราะให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยของ บาปอกุศลทั้งหลาย ทีนี้บาปอกุศลเราทั้งหลายก็สั่งสมทำเหตุเอาไว้แล้วเนี่ยนะถามว่ามันมีผลไหมถ้าเราลำเอียงว่าจะให้แต่บุญเท่านั้นให้ผล เราก็แสดงว่าไม่ยอมรับกติกาของ ธรรมชาตินะทุกทั้งหลายที่ที่บุคคลยังอยู่ในวัฏฏะเนี่ยนะสำหรับคนที่ยังประกอบทั้งกรรมดำทั้งกรรมขาว ทั้งกรรมดีทั้งกรรมชั่ว แล้วก็จะต้องระลึกถึงว่าเหตุเหล่านั้นที่เราได้ทำไว้แล้วเนี่ยนะคือสิ่งที่เราจะต้อง เสวย